ดูน้องเล่นละเล่นแต่ขาก็พออุ้ยน้ำแรงน้ำแรงอุ้ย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  อุ้ย ว้ากูหลังไอ้อ่ะเออเก่งไอ้
ไม่ปล่อยด้วยจะจับก็ไม่ให้จับคนนี้น่ะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้เดี๋ยวถ่ายไว้ให้แม่ซื้อชุดมาพรุ่งนี้ยายพามาเล่น เนี่ยพรุ่งนี้มาเล่นกับพี่อีก
พรุ่งนี้เล่นไหมล่ะพรุ่งนี้เราอยู่บ้านตลอด
พรุ่งนี้เล่นค่ะเล่นเล่นเล่น
นี่เล่นได้ โอ้ยอยากลงทำยังไงล่ะ
หนูก็ทำอย่างเมื่อยายหนูมาเล่นขากับมือพอแล้วหนู เอา จับเลยค่ะเอานั่งลงนั่งลงโอเค นั่งลงแล้วก็เอาตีตีตีเอาขาตี ขาตีน้ำเร็ว ขาตี ตีตีเอามือเอามือเอามือด้วยเอามือมือมือ มือโอเคโอเค โอเค หนูไม่มีชุดหนูก็เลยไม่ได้ลงนะคะหนูพรุ่งนี้
ลงไหมล่ะชุดพี่ก็มีนะมีชุดพี่คนนึงอยู่นั่นน่ะชุดพี่อลิ
เอาไหม
แล้วก็เอาชุดปูมาชุดหนึ่งก็ใส่ได้นะ มีสองชุด
ใส่ไหม จะลงไหมจะไปเอาชุด
ถ้าลงให้ป้าดูช่วยด้วย
ไม่เอาหรอกพรุ่งนี้ค่อยลงให้แม่ซื้อมาให้ก่อน
พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ยายเตรียมมาด้วยก่อน
แม่อยู่ให้แม่ทำ
ยายไม่ได้เตรียมมา พรุ่งนี้มาเล่น พรุ่งนี้ต้องเตรียมของมา
พี่ก็อยู่บ้านตลอด
ไม่ไปหรอกไม่ไปไป
ไป
ไป เก่งจังเลย อยากไปอ่ะ
อยากลงละ
นี่โอ้เครื่องบินมา ว้าวเครื่องบินใหญ่มาก โอ้โห เก่งเลย
คนเดียวเลย
ปวดจังเลยไอ้กระได
ปวดเก่งพ่อแม่จะจับไม่ให้จับอยากลงเอง
คุณอ่ะ แต่ว่ามีแล้วจับ เราแบบ
เออเดี๋ยวเอา ไว้นั่นแหละลูกไม่ได้ใส่
อยู่ขอนแก่นมีเลยขอนแก่นมีแล้ว สนุกไหมคะ
ไม่ยอม
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ยืนเฉยๆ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 ลงไม่ได้เหรอพี่จ๋า เปียกหมดแล้ว
พ่อถ่ายเป็น10 วิ15 วิให้หน่อย
เอาเรียวดิ
เอาเร็ว
โอเคเอา YouTube ก่อน
เอาเบอร์บุกตีน้ำเลยตีรุมบุมบุม อยากไปไม่ได้ลูกมันไปไม่ได้หนูพรุ่งนี้ยาย